การบูลลี่การบูลลี่
คือพฤติกรรมกลั่นแกล้งรังแกผู้อื่น โดยเฉพาะคนที่อ่อนแอกว่า
การไปเอาปมด้อยของคนอื่นไปล้อเล่นล้อเลียนหรือว่าการบูลลี่เนี่ย
เรื่องของนักเรียนโดนบูลลี่คุณผู้ชมครับวันก่อน
คือน้องโดนบูลลี่เรื่องหน้าตาลามปามถึงพ่อแม่จนน้องร้องไห้
การบูลลี่คือการกลั่นแกล้งบุคคลที่มีความอ่อนแอกว่าหรือการกระทำที่ทำให้รู้สึกว่าบุคคลนั้นต่ำต้อยนะครับน่าตกใจมากว่าประเทศไทยติดอันดับ2ของโลกนะครับในเรื่องของการบูลลี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการบูลลี่เนี่ยได้แพร่ไปทุกวงการเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของวรรณคดีเนี่ยพวกเรารู้ไหมครับว่าในวรรณคดีเนี่ยก็ยังมีการบูลลี่กันเกิดขึ้นนะครับวรรณคดีเรื่องนั้นก็คือบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนะครับซึ่งปรากฏว่ามีการบูลลี่หรือว่าการกลั่นแกล้งทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าต่ำต้อยนะครับเกิดขึ้นด้วยนะครับซึ่งเป็นแฟนของเราเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามในทุกๆข้อสงสัยเลยนะครับ คำถามข้อที่1นะครับก็คือขอรีวิวตอนนารายณ์ปราบนนทกนะครับนารายณ์ปราบนนทกเนี่ยเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับแต่งเป็นกลอนบทละครนะครับก็คือจะมีคำขึ้นต้นมีเมื่อนั้นบัดนั้นมาจากกาบทไปแบบนี้เป็นต้น ถ้าถามถึงความรู้สึกเราก็คงจะรู้สึกไม่ชอบรู้สึกเกลียดหรือว่ารู้สึกไม่ดีกับพฤติกรรมของเทวดาที่ถือว่าตัวเองเป็นผู้ที่สูงศักดิ์เป็นผู้ที่มีอำนาจเป็นผู้ที่เหนือกว่าแล้วไปบูลลี่ไปกลั่นแกล้งไปรังแกนะครับนนทกนะครับซึ่งมีหน้าที่แค่ล้างเท้าให้กับตัวเองนะครับรู้สึกว่าเทวดาเนี่ยไม่ให้เกียรติเลยนนทกเลยด้วยซ้ำนะครับมันจึงเป็นเหตุให้ ความรู้สึกสุดท้ายเลยก็คือรู้สึกสมน้ำหน้านะครับคล้ายๆกับดาบนั้นคืนสนองนะครับแล้วก็ความรู้สึกก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรายังไม่ได้อ่านไปถึงขั้นตอนที่เขาไปชี้นิ้วเพชรนะเราก็จะรู้สึกเราเห็นใจนะครับนนทกนะครับที่ต้องโดนอย่างนั้นทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นใจนนทกแล้วก็รู้สึกว่าพฤติกรรมของเทวดาเนี่ยไม่ดีแล้วก็ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง สำหรับบุคคลที่มีความสอดคล้องนะครับกับพฤติกรรมของนนทกถ้าพูดถึงการใช้อำนาจนะครับในทางมิชอบหรือว่าใช้อำนาจในสิ่งที่ไม่รู้นะฮะก็คงจะต้องนึกถึงบุคคลคนหนึ่งก็คือผู้นำรัฐบาลก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาอันนี้เราพูดความจริงนะเราไม่ได้อคตินะครับเราพูดความจริงนะครับในเรื่องของการใช้อำนาจในการใช้นิ้วเพชรของนนทกก็เหมือนม.44 ของลุงตู่นี่แหละครับนะเพราะว่า เมื่อตอนครั้งที่ มีอำนาจใหม่ๆเนี่ยนะครับลุงตู่ก็ใช้ม.44 ไปค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงเป็นการปิดเหมืองทองอัครานะครับที่มีการฟ้องร้องกันหลายหมื่นล้านเลยนะครับนี่ครับคือ พฤติกรรมที่สอดคล้องระหว่างลุงตู่กับนนทกก็คือในเรื่องของการใช้อำนาจในทางมิชอบนะครับ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งของนนทกก็เหมือนกับลุงตู่อีกนะครับมุมที่โดนบูลลี่นะครับก็เหมือนลุงตู่เหมือนกันเช่นม็อบนะครับลุงตู่โดนม็อบบูลลี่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 นะครับลุงตู่ก็ทำยังไงฮะก็ใช้นิ้วเพชรเป็นพรกฉุกเฉินยิงให้ซะเลยนะครับเนี่ยก็เป็นพฤติกรรมที่สอดคล้องกัน อย่างแรกเลยนะครับเราก็คงจะใช้ความนิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว นะครับเราลองใช้ความนิ่งก่อนนะเราลองใช้ความนิ่งก่อนถ้าเกิดว่าความนิ่งมันยังไม่ได้ผลนะครับเราก็ อาจจะ ถ้าเป็นครูนะครูก็จะลางานหรือไม่ก็ไม่ล้างไงเขาก็จะได้เห็นความสำคัญของเราถ้าเกิดว่าเธอไม่มีฉันน่ะ เธอก็จะไม่ได้ล้างเท้านะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะอาจจะเห็นความสำคัญของเราก็ได้นะบางที นะครับหรือไม่ก็อาจจะขอไปทำหน้าที่อื่นนะครับแทนการแก้แค้นนะครับแทนการที่จะต้องมาเสียเลือดเสียเนื้อ นะครับอาจจะเป็นวิธีการหนึ่งวิธีการรับมือแบบหนึ่งที่อาจจะใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วกลายเป็นนนทกจริงๆเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียมีอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ครูอยากจะทิ้งท้ายก็คือว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะครับเราเนี่ยเผลอไปโพสต์ข้อความรูปภาพลงไปใน Facebook ของตัวเองนะครับแล้วเราถูกบูลลี่ว่าไม่สวย ว่าอ้วน นะเราจะตอบโต้อย่างไรกับบุคคลที่เข้ามาบูลลี่เรานะครับถ้าใครนึกออกแล้วให้คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ของครูนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับวันหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ภาษาไทยง่ายกะด้อม